ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับผม El Pachino วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะ หัวร้อน เราก็ต้องมาบวกแปดกันอันนี้บวกแปดจริงๆนะ ได้งบมาแล้วเมื่อกี้ขายแฟงรายการไป อืม มัน ก็นี่แหละ ซื้อไปสองตัว อ่าไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ ซื้อเตรียมไปละ ห้าพัน เอ็ม เหลือ สามพัน ไม่แค้วตอนเลสไปอีกแน่เลยเดี๋ยวแต่วันนี้เราจะจัด โมเมด Salah นะ ที่ค้างไว้จากเขาก่อน นะ แล้วจะมีแพะ ตัวล่อก็คือ โอริกี นะ พูดพร่ำทำเพลง จัดเลยดีกว่า เอานี่เอาบวกสองอ่ะ เจ็ดต้องบวกกับสาม นะ ต้องคิดเยอะเด้อ แนวนี้แล้ว ไอ้เชี่ยสองบวกสองยังแตก มาดีแล้ววันนี้มาดี อ่ะ บวกแปดโอริกี นะ มันคิดเยอะแต่ไม่ต้อง ของเขาเจ็ดบวกหนึ่งยังติดกันเลย นะ ชนกี่ทีดี เห็นเขาติดกันง่ายเหลือเกินเลยอืมกดแม่งเลยไม่ต้องไปรอ อือหือเรียบร้อย มาเร็วเคมเร็ว งานละเอียดหมดแล้ว งานละเอียดอีกแล้ว กันที่แล้วเดี้ยเดี้ยเลย คราวนี้มันต้องติดสิเรามีแต้มเนี่ย หนึ่งล้านแต้ม นะ มุมเมด Salah บวกแปด มา ต้องคาถาไหม กี่รอบ แปดรอบแล้วกัน จ๋อง เจอ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ซาร่า ซาร่ามาแล้วซาร่ามาแล้ว มาแล้ว ติด ติดเชี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น มันไม่ขึ้นให้จริงๆเว้ย เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยบวกเจ็ดบวกเจ็ด มาขนาดนี้แล้วไหนก็มาขนาดนี้แล้ว นี่ไงนี่ไง หกชนไปเลย สองตัว อืมอืม เนี่ยบวกเจ็ด อืมร้อนจริงๆละมาหกสามตัวเนี่ย ติดให้มันรู้ไป เอาหกบวกหกก่อน ไอ้ไปดิไปดิ ไปดิเจ็ด บวกเจ็ด ไอ้เหี้ย เริ่มละ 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 ของจริงมาละ ต่อไป อย่าไปหยุด นี่ไง ไอ้เหี้ย เหี้ย ควาย บุกหนึ่งโอ้โห ตบ Salah ดีไหม หรือไปตบตอเลสดี เริ่มร้อนละ เริ่มร้อนละ อย่าหยุดแค่นี้ครับเด้อ หก ต้องบวก เฮ้ยเราไม่มีแต้มนี่ว่าลืมไป จะบวกตอเลสมันต้องมีแต้ม ลิปมันเน่นนะ <laughs> ไม่ได้ดิต้อง Salah ต้องให้จบ มาค้างคาไม่ดี นะ ต้องเอาให้สุด เอาให้สุดเพลงก็จบด้วยเป็นไงล่ะ ต่อเลย ซื้อยังวะซื้อแล้วนี่วะ มา ลุยกันต่อ ดูซิมันจะไม่ขึ้นให้เลยเนี่ย หก Salah หกบวกหนึ่งต้องเป็นเจ็ดใช่ไหม ไม่ใช่ หกต้องบวกห้า เจ็ด นี่เยอะ จากบวกหกเยอะๆหายหมดละ มาอ่ะ เอาไอ้มด เอาไอ้มิดอืมเอาไอ้มดเอาไอ้มิด หกบวกห้าก่อนดีกว่า แจ๊ะ กดไปเลยไปรอดูที่คืนนี้มันจะติดให้กูไหม อืม ดูดิ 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 FIFA Online สาม กันที่บวกมีความเสี่ยง อ่ะหกบวกสี่ เอาให้หมดเลย พันกว่า เอ็ม อย่าไปเหลือไว้ หรือจะขึ้นบวกเจ็ดให้ไหม ใจคอเนี่ย ยังไม่ขึ้นอีก โอ้โห เฮียได้สองบวกสองแล้ว เฮ้ย ขึ้นหกเว้ยหกเว้ย โอ้โหห้า ฮ่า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  ฮ่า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 ไม่เหลือให้แล้วไม่เหลือให้ตีแล้ว เรามาดูความเสี่ยงนี้กันนะครับ ห้าบวกห้า มันจะบวกห้าแค่กี่ตัวเนี่ย ซื้อมาอีกสองตัว ซื้อมาอีกสองตัวเผื่อไว้ นี่จะขึ้นบวกเจ็ดใช่ไหม ห้าบวกห้า เป็นห้าบวกห้า ห้าบวกห้าจะได้อะไร กดอย่างเดียวอย่าไปคิดเยอะ channel เราไม่มีลีลาครับ นี่ไง แหก แหกแบบไม่มีลีลา เฮีย เรามาดูกัน ว่าจะติดที่กูตอนไหน เออกดแม่งทั้งคืนนี่แหละอ่ะ ดูไม่ติดไม่ก็ไม่เลิกอ่ะอ่ะ เอออ่ะดูดิ ดูดิไอ้เหี้ย บ้าไปแล้ว อืม มันต้องขึ้นอย่างกูดิวะโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้ กูจะพูดยังไงกับมึงดีวะเนี่ย ไอ้สัส หมดแล้วเนี่ยสามพันเอ็มกูเหลือแปดร้อย มามาให้หมดมา มา เหลือห้าร้อยแล้วเออมันจะขึ้นให้กูไหมวันนี้ อืม ทำว่าจะทำคลิปแป๊บเดียวนะ จะยืดไปถึงกี่โมง โอ้โห เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว เอาแต้มหน่อยแล้วกันห้าบวกห้าอ่ะสามแสนมีเยอะ ดูนะ จะติดให้กูไหมมา อืม อืมอืมมาเว้ยบวกหกมาเว้ย เหลือบวกห้าอีกนิดเดียวละ ใส่ตังค์จะหมดแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมีโอกาสแค่ หกบวกห้าแล้วขึ้นแล้วไปเจ็ดบวกห้าขึ้นต่อ ห้าแสน ห้าแสน เอ่อแต้มไหมไม่ต้องหรอ ต้องขึ้นดิวะ นะ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนี่ท้อเลยนะ เมาส์หายแล้วกันนะกดค้างเมาส์หาย จะหายกูไหม เพลงดับแล้ว ไม่ต้องเปิดแล้วเพลง ไม่ต้องเล้าไม่หายให้กูด้วยเมาส์เชี่ย ติดไหม โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ จะเป็นคลิปที่เหี้ยที่สุดในประวัติศาสตร์ไหมเนี่ยตีบวกตัวเดียวให้ขึ้นบวกแปดเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลยยังไงวะเนี่ยอะ งบ สามพัน เอ็ม เนี่ย อืม อืมห้าบวกสี่ มา ห้าสี่ขึ้นหกใช่ไหมต้องแชทแต้มน่าจะขึ้น อ่ะแต้มสองแสนกดไปเลยเดี๋ยวขึ้นอยู่แล้วให้แต้ม ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม ชักจะไม่ไหวแล้ว มันจะพาเดือดไปตัวอื่นแล้วเนี่ย ฮะ สามบวกหนึ่งอ่ะ พยายามใจเย็นกับตอนนี้ที่สุดละ ปลอบใจกูด้วยการบวกสี่ติด เป็ดเอ้ย แปดสิบเก้า เอ็ม สี่บวกสองฮะ เอาให้หมด เอาให้มิด เอาให้มิด ต้องขึ้นบวกห้า หรือเปล่า บวกห้าไม่อยากใช้หรอก คันมือ นะ นั่นไงผมบอกคันมือไอ้สัตว์ กูเลยเหนื่อยใจ อ่ะก็ นั่นแหละครับ อย่างที่เห็น สามพัน เอ็ม หายวับ ไม่สามดิ ห้าพัน อืม โอริกี้ด้วย ลืมเลย <sighs> ตัวล่อ สัตว์ ล่อแล้วหมดเลยเฮีย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รอบหน้ามา เดี๋ยวเจอกันอีก ซาร่า นะ เราจะไม่ท้อ เจอกัน